สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 11 กรกฎาคม 2025 นะครับวันเข้าพรรษานะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็ได้บุญกันเยอะๆนะครับผม ก็คิดสิ่งใด และเลิกสิ่งใดก็เริ่มต้นได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผม ก็นับถอยหลังเข้าสู่ฟุตบอลไทยลีก 1 นัดเปิดฤดูกาล 2025-26 นะครับฤดูกาลนี้นะครับก็จะจวนใกล้เข้ามาแล้วครับตรงกับวัน ที่ 15 สิงหาคมนะครับอีก 1 เดือนนะครับอีก 1 เดือนอีก 1 เดือน 3 วันนะครับก็จะเข้าสู่ นัดเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการนะครับเรามาดูว่าใครเจอใครนะครับในนัดเปิดสนามนะครับ แม่ราชบุรี FC นะครับนำทีมโดยโค้ชโย่งนะครับโค้ชโย่งนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของ ทีมพลังการ FC เป็นน้องใหม่นะครับพลังการ FC เนี่ยนำทีมด้วยเดอะโอ่งนะครับเดอะโอ่งนะครับ ดุสิตเฉลิมแสงนะครับสองเพื่อนรักมาเจอกันนะครับราชบุรี FC แล้วก็พลังการ FC ตรงกับวันศุกร์ที่ 15 นะครับ15 สิงหาคม 2025 นะครับ เวลา 19 นาฬิกานี่คือคู่เปิดสนามอย่างเป็นทางการนะครับ ข้ามมาวันเสาร์นะครับพีทีประจวบ FC นะครับโค้ชเตี้ยนะครับพี่เตี้ยนะครับสะสมพบประเสริฐนะครับจะเปิดบ้าน3อ่าวสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของ BG ปทุมนะครับนำทีมโดยโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์นะครับ เวลา 18 นาฬิกานะครับที่3อ่าวสเตเดียมนะครับ ว่ากันว่าเนี่ยที่ไหนก็ได้แต่อย่าที่ประจวบนี่อย่ามาใกล้เลยบางทีไม่ได้แอมฉันหรอกบางทีเออจริงๆนะครับตามสถิติเมื่อฤดูกาลที่แล้วนี่จริงๆนะครับ โค้ชเตี้ยทำผลงานได้ดีมากเลยนะหลังจากออกจากชลบุรีมาเนี่ยมาทำประจวบเนี่ยโอ้โหเข้าตาแอดมินอย่างมากมายเลยครับ คู่ต่อไปนะครับ สวาทแคทนะครับ นครราชสีมา FC นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน้องใหม่นะครับ ก็คือโค้ชโจนะครับ ชลบุรี FC เนี่ยย้ายขออภัยครับย้ายค่ายจากสวาทแคทมาคุมทีมที่ชลบุรี FC นะครับ ตรงกับวันเสาร์ที่ 16 นะครับเวลา 18.30 ก็ทำให้ชลบุรีถือว่าได้เปรียบหรือเปล่านะครับเพราะว่า ทางโค้ชโจเนี่ย รู้ทางรู้ช่องนครราชสีมา FC ไม่มากก็น้อยแล้วครับ ถูกคู่ถูกเวลาเหมาะเจาะจริงๆนะครับผม ตรงกับวันเสาร์ที่ 16 นะครับ 18.30 นาฬิกาคู่ต่อไปนะครับลำพูนวอริเออร์นะครับ มีข่าวเสริมทีมกัน 2-3 ท่านนะครับ 19 นาฬิกานะครับวันที่ 16 สิงหาคมนะครับต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่านะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ก็ เดือนประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับชิงลีกครับของฤดูกาล 24-25 มาบุรีรัมย์ก็คว้าชัยชนะไปด้วย นะครับ3-1นะครับ3-1รู้สึกว่า นัดนั้นน่ะ ถือว่ามีดราม่านิดๆอะไรประมาณแต่นั่นแหละก็คือเนี่ยการเขาเรียกว่าอะไรสีสันของรสชาตินะครับก็ทำให้บุรีรัมย์ได้4แชมป์ไปครองนะครับในถ้วยนี้ คือถ้วยที่4ในฤดูกาลที่แล้วของบุรีรัมย์นะครับ คู่ต่อไปนะครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ นำทีมโดยโค้ชรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัย FC นะครับ 19.30 นะครับเปิดทันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับ แอดมินอยากไปดูเหลือเกินนะเมื่อย้อนไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วปี 2011 นะครับโอ้โหแอดมินติดสนามเลยครับ ทุกอาทิตย์ ต้องเจอกันที่นั่นนะครับในแมตช์เหย้านะครับในแมตช์เหย้า ก็ว่างๆก็จะไปนะครับว่างๆก็จะไปนะครับแฟนบอลเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ คู่ต่อไปนะครับอุทัยธานี FC นะครับก็ โค้ชนี่ย้ายค่ายจากเมืองทองนะครับไปคุมอุทัยธานี FC นะครับ มิลอสโจซิกก็ รอติดตามข่าวๆนะครับว่าจะไปคุมทีมไหนนะครับพบกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ เชียงรายยูไนเต็ดนี่ก็ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพอเข้าใจได้ครับรถทั้งรถขนาดของทีมต้องเจอน้ำท่วมแล้วก็ปัญหาเยอะแยะนะครับ ก็อยู่รอดปลอดภัยมาแล้วก็เหมือนจะขึ้นมาตรงกลางตารางด้วยมาฤดูกาลนี้ ทำผลงานได้ดีหรือเปล่านะโปรดติดตามรับชมนะครับผม การท่าเรือ FC นะครับ โค้ชกาม่าย้ายจากลำพูนมาอยู่ที่นี่นะครับมาอยู่ที่สิงห์เจ้าท่านะครับ 18.30 ตรงกับวันอาทิตย์นะครับวันที่ 17 นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของน้องใหม่นะครับอยุธยายูไนเต็ดว่ากันว่าโค้ชกาม่าว่าการท่าเรือเนี่ย มีคุณสมบัติที่จะเป็นแชมป์หลายถ้วยเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เป็นแชมป์เองว่าอย่างนั้นนะครับ คู่สุดท้ายของนัดเปิดฤดูกาลนะครับ เวลา 19 นาฬิกาของวันอาทิตย์เช่นกันนะครับ แบงคอกนะครับทูแบงคอกนะครับจะเปิด 2BG Stadium นะครับที่หลังบ้านแอดมินนี่แหละที่คลอง4นะครับต้อนรับการมาเยือนของ ระยอง FC นะครับนั่นคือคู่เปิดสนามของคู่สุดท้ายนะครับ 19 นาฬิกาในแอดมินอาจจะไปดูนะครับคู่นี้นะครับ ไม่รู้จะไปเชียร์ใครคู่นี้ หรือว่าแอดมิน อยากจะไปเชียร์เนี่ย เมืองทองยูไนเต็ดนะครับน่าจะไปเที่ยวน่าจะไปเชียร์ที่เมืองทองยูไนเต็ดนะครับถิ่นเดิมนะครับ ปี 2023 แอดมินก็อยู่ที่นั่นปีกว่าเลยครับทำงานอยู่ที่นั่นนะครับตึก ตรงข้ามกับกระทรวงกลาโหมนะฮะ แถวๆนั้นนะฮะ ก็ติดตามรับชมรับเชียร์นะครับใกล้เข้ามาแล้วฮะใกล้เข้ามาก็ตอนนี้ก็ชมแค่ว่าทีมไหนย้ายใครซื้อใครเข้ามาเตรียมทีมอย่างไร pre-season อย่างไรนะครับเมื่อวานนี้ก็มี pre-season อยู่ก็ สามารถติดตาม ชมข่าวได้ทั่วๆไปนะครับแอดมินจะเอาเข้ามาเฉพาะ ที่ว่าซีซั่นหลักเลยอะไรประมาณนี้ก็การแข่งขันหลักเลยอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับดูฟุตบอลไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ